สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำการแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกันนะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟต แบตเตอรี่ที่ทำนี้ก็คือว่าจะเอาไปใช้แทนแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เป็นแบบ ตะกั่วกรด ก็แบตแบบนี้ลูกก้อนหนึ่งก็จะ สามโวลต์นะครับ ถ้าเราต้องการจะให้ได้สิบสองโวลต์ ก็ มาต่อกันแบบอนุกรมนะครับ ก็คืออันนี้ให้เป็นก้อนที่หนึ่งนะครับ ก้อนที่หนึ่งทางนี้เป็นขั้วลบ ทางนี้เป็นขั้วบวกนะครับ บวกของก้อนที่หนึ่งไปต่อกับลบ ของก้อนที่สองนะครับ อันนี้ลบแล้วก็ บวกก้อนสอง ไปต่อกับก้อน ลบของก้อนที่สามคือก้อนนี้นะครับ แล้วก็ บวกของก้อนที่สามไปต่อกับลบ ของก้อนที่สี่ แล้วก็บวก ของก้อนสี่ ก็จะต่อไปใช้งานส่วนลบ ของก้อนที่หนึ่ง ก็จะเป็นขั้วลบเพื่อไปใช้งานนะครับ ทีนี้เมื่อเราเรียงกันแล้วเนี่ยถ้าเราวัด ที่ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนี้มันก็จะได้สิบสอง กว่าถึงประมาณสิบสามนะครับ โอเคนะครับทีนี้ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย จะไม่ใช้ บี เอ็ม เอส นะครับ เนื่องจากว่า บี เอ็ม เอส จะตัด ตัดเวลา overcharge แล้วก็ตัดเวลาแบต อ่อนมากๆทีนี้เวลา ระบบชาร์จของรถมอเตอร์ไซค์ชาร์จ ชาร์จอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็จะเกิน พอเราใส่ บี เอ็ม เอส เมื่อมีการตัด รถบางรุ่นเมื่อไม่มีแบตเตอรี่เมื่อมันฟ้องว่าไม่มีแบตเตอรี่ ไฟที่หน้าปัดมันก็จะขึ้นนะครับ ก็จะ มีไฟสัญญาณเตือนว่าไม่มีแบตขึ้น ก็เลยไม่ไม่ใช้ บี เอ็ม เอส นะครับแต่ว่าก็ยังใช้ Active Balance อยู่ นะครับ Active Balance ก็คือตัวนี้ นะครับวงจร Active Balance ทีนี้การต่อ Active Balance เนี่ย ถ้าเป็นแบบสี่ก้อนนี้ก็คือ เขาเรียกว่า เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็จะมีสายไฟอยู่ทั้งหมด ห้าเส้นนะครับ ที่ตัว Active Balance ทางนี้ก็เขียนว่า B ลบ ทางนี้เขียนว่า B บวกนะครับ ทีนี้ ไอ้ ขั้ว สายสีดำที่มาทาง B ลบเนี่ยก็จะไปต่อกับ ขั้วลบของก้อนที่หนึ่งนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสายสีแดงถัดมาจาก สายสีดำนะครับก็จะไปต่ออยู่กับ ขั้วบวกของก้อนที่หนึ่งนะครับนะครับอันคืออันนี้แต่ว่าขั้วบวกของก้อนหนึ่งเนี่ย มันจะต่ออยู่กับขั้วลบของก้อน ก้อนที่สองก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับก็ตรงนี้ก็เราบัดกรีตรงกลางนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ สายเส้นที่สาม คือตรงกลางนี้นะครับก็จะมาต่ออยู่กับ ขั้ว บวกของก้อนที่สองนะครับเนี่ยนี่คือก้อนที่สองนะครับตัวเลขบอก ก้อนที่สอง เข้าตรงนี้แล้วก็ต่อไปยังขั้วลบของก้อนสามก็บัดกรีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ <coughs> เส้นถัดไปเส้นถัดไปคือเส้นที่สี่ เส้นที่สี่นี้นะครับก็ จะมาต่ออยู่กับขั้วบวกของก้อนสามนะครับ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะครับ เส้นที่ห้า เส้นที่ห้าก็จะมาต่ออยู่กับขั้วบวกของ ก้อนที่สี่นะครับก็คืออันนี้ก็จะต่อไปใช้งานนะครับ ก็จะใช้หางตากลมนะครับ ทั้งทั้งก้อนที่หนึ่งและก้อนที่สี่ ส่วนอันนี้ก็คือต่อไปใช้งานนะครับ วิธีการต่อ Active Balance ก็จะประมาณนี้ Active Balance มีหน้าที่อะไร Active Balance ก็ พูดง่ายๆก็คือสร้างความยุติธรรมให้กับแบตเตอรี่ก็คือเวลาชาร์จเนี่ยมันจะได้ไม่ ไฟที่เข้ามาชาร์จเนี่ยก็จะ มัน balance ให้เท่ากันหมดทุกก้อนนะครับไม่มีก้อนหนึ่งก้อนใดที่รับไฟมามากก้อนหนึ่งก้อนใดที่รับไฟมาน้อยก็คือมันจะ balance ให้เท่ากันหมด นะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะไป ใส่ฟิล์มหดนะครับ ใส่ฟิล์มหดเพื่อที่จะหุ้มตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้ลมร้อนเป่า หลังจากเราแพ็คเสร็จนะครับเราก็หุ้มด้วยฟิล์มหดนะครับเป่าลมร้อนตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอาไปทดสอบกับ รถนะครับลองสตาร์ทดูอันนี้จะเอาไปใส่กับรถ อ่า Honda Dio นะครับ เครื่องยนต์สองจังหวะห้าสิบซีซีนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ สตาร์ทไหวครับ